ปิดโปรแกรมกันไอ้เหี้ยโอเค นะฮะ อยู่ใน mod Cyber นะครับ โคตรเท่นะครับ เป็น mod คนไทยด้วย เออฝีมือคนไทยนะครับ นะฮะ นี่ อุ้ย แบบนี้ อุ้ย เท่ว่ะ เอ้ย Cyber Sensation นะฮะ เออเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เข้า Story Mode Cutscene นะฮะ
I think it should work now. Mm.
บี เอฟ มา
Oh, nice. I just making character come outside the game.
ก็เอาตัว ละครมา
Uh, I still need to fix it. Oh, boyfriend, what do you want?
รับเพลงครับ
You want to rap, right? <laughs> um, I'm bad at singing.
จะร้องเพลงกากนะ
Um, well, I think, uh,
ฉันคิดว่า
if you give me a little time, I will send you back. Huh?
หน้าบอยเฟน
Not working?
หน้าดูแซดแซด
Why? But I'm sure that I already fixing the
จะแซดไป
code.
เลยครับบอยเฟนเออ
Why it didn't work? Ouch!
<coughs> บ่น
Yeah, you're right.
บ่นมากก็ไม่ได้
Oh, I need to take a break from coding and have fun.
ไม่บอยเฟนที่ใส่อย่างงี้วะ ปาไม้ใส่คนอื่น
Hey, what do you think if we have some fun?
มาถือไม้
Bring it on!
อะไรวะ <laughs> cutscene คือโคตรงงอ่ะคือเอ้ยอ่ะก็ได้ร้องเพลงก็ได้ร้องเพลงกับตัวละครอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยโอ้โหยูทูบรีวายเออใบสิบหกมาจากไหนใครไหว้อะไรวะมีใบสิบหกเนี่ยมีฟังกี้ไปได้พีพล <laughs> อุ้ยกระตุกนะรีบแฟรงฟอร์ชิงเพสซิมูเลเตอร์ทิกกี้สาดีตรงนู้นด้วยอาจจะกระตุกนิดนึงนะมอดนี้ไม่รู้ทำไมกระตุกอะว่าผมก็เลยก็ดูดูผมกระตุกกระตุกนะโอเคแต่มอดเจ๋งนะท่าเอ้ยท่าโอเคเลยแหละเพลงก็เพราะด้วยมีบ๊อบตรงกลางด้วยคุณท่านผู้ชมเออคลิปนี้อาจจะกระตุกนะผมผม render คลิปเอ่อที่ทุกคนได้ดูกันไปแล้วนะครับ Funky Friday เออเพราะว่าผมต้องลง Funky Friday ก่อนนะฮะจริงๆมอนนี้ปล่อยมาสองสามวันแล้วนะฮะแต่ผมก็เพิ่งเล่นนะครับประมาณสองวันได้นะครับบางมอนอาจจะลงล่าช้านิดหนึ่งนะฮะก็ขออภัยนะฮะ จะชอบรูปไหว้เขาไหว้อะไรวะ อะไรของเขาวะ แต่รูปก็โอเคนะไฟสิบหกโอเค บ๊อบอย่างเงี้ยพอได้อยู่แต่โฟชชิ่งเล่นเพจซิมูเลเตอร์ แต่ไอไอไอคนไหว้นี่คืออะไรวะ เหมือนว่าคนนี้ก็จะจะดูหลายๆอย่างไงใช่ไหมส่องทุกอย่าง ส่องแม้กระทั่งไลฟ์พี่พลเนี่ยอันมันบอล ส่องบ๊อบด้วย YouTube รีไวนี่อะไร
Well, you pretty good than I thought. I'm so bad at it. <laughs> Uh,
อีกรอบไหมครับ
Are you cheering me up? Thanks. Hey, do you want another song?
อีกสักไหม
So, yeah, let's start.
มาแล้วฮะ โอ้ยรูปเปลี่ยนด้วย โอ้ยมีคุณหยวดด้วยตรงนั้นไอ้ตรงไอ้ตรง ไอ้ก็ ไอ้ไอ้รูปเมื่อกี้อะไรวะ ที่เขากดที่เขาเอามือไป เอ่อทาบอกอะคือท่าอะไรวะ โอ้โห โอ้โหข้างบนนั่นอะไรวะ โอ้โหเล่นไม่มีสมาธิเลยเพราะไอ้รูปนั้น เห็นทีเดียวสมาธิหายสมาธิ การเล่นหายเลย โอ้โห เห็นรูปเรียนแหละ ปวดหัวเลยวะ มีคุณหยวนแอนิเมชันนะฮะ ไอ้มอคนไทยเลยดูออกเลยอะ พอมีไวสิบหกมีพี่ผลเนี่ยอัลบั้มบอลแล้วก็มีแตงฟอชชิ่งนะฮะ เออ คลิปไปจะกระตุกหน่อยนะฮะ ว่าผมต้อง render คลิป Funky Friday อยู่ ก็คือผมอัดตอนประมาณหกโมงยี่สิบแปดนาทีนะฮะ อัดตอนหกโมงเช้าเสียงก็จะแปลกๆเงี้ยแหละฮะ ถ้าทุกคนได้ยินเสียงคลิปนั้นเบาก็แสดงว่าผมตื่นเนี่ยตื่นมาอัดเลยตอนนั้นอะ โอเคมีโน้ตเยอะใช้ได้ มาเกี่ยวกับโลกไซเบอร์อย่างเงี้ยเปล่าวะเออใช่ไงก็บอกไซเบอร์นะฮะซิเซนชั่น เพลงสองจบแล้ว Easy Boy
I, I, I lost again, huh? Like always. Yeah, it because I'm a loser, and and I can't make anything success in my life.
บทเพลงก็ฟัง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 
<laughs>
สิ่งที่เขาบ่นนะ
Funny, right?
ฮะ
Who in the world can make anything success?
ร้องไห้แล้วดราม่าเฉยเป็นไรอะ
You don't understand anything.
กูไม่เข้าใจกูหรอก
You just only can say beep boop. You don't even understand how I feel. You just like them that keep berate me and bullying me. You just like my family that keep taking away my dream, but now I'm going to end it now.
คัตซีนมันจะแหลกๆหน่อยโอ้เฮือสกายบีไลท์ท่านผู้ชมที่เคารพครับเมื่อกี้เกมโดนตัดนะโดนตัดเฉยเลยนะครับอ่าโดนตัดแล้วเขามาพูดว่านี่ฮะเอออะไรอะไรบนบนเลยก็ไม่รู้นะครับนะฮะโอเคเดี๋ยวมาลองไปเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
Own final song of your life.
เฮ้ยระบบเกมโคตร เจ๋ง
Buh, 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 no one cares about you, boyfriend. Even your girlfriend didn't care about you. Ooh. Oh. Surprise? Yeah, look at them, kissing each other, and they did it without you. <laughs> Oh, are you angry?
โกรธละ
<laughs> Well,
โกรธ แล้วกู
you can't do anything now because you were here with me in this glitch room forever. <laughs> Ouch! Oh,
โคตรแย่ทำร้ายผู้หญิง
still have a hope? Well, I'm going to make you lose all your hope!
เป็นว่าคนไทยที่แม่งเจ๋งว่ะออกไฟล์เข้าใหม่แล้วแม่งก็ยังก็ยังเล่นเพลงอยู่อะเหี้ยโคตรเจ๋ง last อะไรเมื่อกี้วะ
Three, two, one,
โอ้เสียงโคตรดังโอ้โหปล่อยเพลงโกรธนะครับที่คนนี้สร้างเรื่องนะครับซึ่งผมไม่รู้คนนี้คือใครนะครับคือผู้หญิงเดี๋ยวผมไม่รู้ชื่ออะไรแต่เพลงแม่งเจ๋งก็ผมนึกว่าเออเข้าไปเล่นซีเฟหรือฟรีเพย์หรือเปล่าจริงๆแล้วเข้ามาปุ๊บเล่นต่อเล่นเลยเขาบอกไป comeback อะไรก็ไม่รู้นะฮะ เบรอ โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้ what โจ what the fuck what is this มึงเล่นอะไรกับกู กูไม่ถนัดโน้ตระเบิดลากไอ้สัตว์ โอ้ my god ลาก่อนลาก่อนครับ โอ้โห เออ เอาแจก โอ้โห กูเล่นโน้ตล่างไม่ได้ แล้วมันสลับเลยนะ ไม่ใช่อะไรมันสลับแบบ reverse จอให้ด้วยอ่ะ กูเครียดกับ mod นี้ คนที่เล่นได้เป็นโคตรเก่งอะ นี่ฮะ โอเค มาสลับฟัง เนี่ยโอ้โหอันนี้ยิ่งแย่ไปใหญ่หมุนกลับด้านไอ้เหี้ย ใครแม่งจะเล่นได้เอาตรงๆแต่โน้ตล่างยังพอเล่นได้ไงที่สลับตัว แต่อันเนี้ยใครจะเล่นได้เอาตรง เนี่ยใครเอาไปเล่นได้มันกลับหัวอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมัน reverse โคตรน่ากลัว โอ้โหใครอยากเล่นไปเล่นเอาเองนะแต่เพลงมันสนุกนะเว้ยแต่ไม่ยากเกินไปว่ะ แต่มันท้าทายดีนะฮะมันท้าทายดีก็ใครอยากลองไปเล่นก็ลิงก์ด้านล่างนะฮะเจอกันคลิปหน้านะครับ แจกทุกเกมแจกทุก mod เอ้ยดีจริงๆเลยกู